คลิปนี้สนับสนุนโดย LD Player โปรแกรมจำลองมือถือที่ดีที่สุด StarBux คิดถึงร้านฟาร์ม คิดถึง StarBux Crystal Shop บริการสินค้ามากมายใน map Roblox หากต้องการสินค้ากดไว ราคาถูกต้อง Crystal Shop YADAGamecenter คิดถึงร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ต้อง YADAGamecenter เท่านั้นนะครับ รีวิวตัวละครอย่าง Dark Mage นะครับหรือว่าจูดาสนะครับนี่เลยตัวนี้ นะครับผมจากเรื่องเมใจนะครับใครที่ไม่เคยดู Anime เรื่องนี้ลองไปดูได้นะครับใช่ครับซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยดูเนาะ <laughs> เขาบอกว่าสนุกมากนะแต่ผมไม่มีเวลาว่างดูก็ลองไปดูเผื่อกันด้วยแล้วกันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกนะหลายๆคนก็บอกว่าเสียดายที่ไปอยู่ในค่ายมังงะหรือว่าค่าย Anime ที่มันไม่ดีมันก็เลยไม่ได้ดังแล้วก็ไม่ได้ไปต่อนั่นเองนะครับก็เหมือนจะมีอยู่2ซีซั่นมั้งสำหรับ Anime นะครับก็ลองไปดูกันได้นะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับสำหรับตัวละครอย่าง Dark Mage เนี่ยมันน่าหาโหดยังไงบ้างนะครับเราลงคลิปเกี่ยวกับสักยมุนีไปแล้วใช่ไหมแล้วก็ตัวนี้จริงๆผมรีวิวไปแล้วแหละแต่ว่าพอจะตัดคลิปใช่ครับ เสียงมันไม่ดังนะครับก็คือไม่มีเสียงตัวเองไม่มีเสียงเพลงไม่มีอะไรเลยครับก็เลยขี้เกียจไปนั่งทับภาคหรือว่าอัดภาคนั่นเองนะครับก็เลยคิดว่าเรียวๆดีกว่ายืม ID คนใหม่มานั่นเองครับก็ต้องขอขอบคุณน้องพีรัชชัยด้วยนะครับที่เอาตัวละครมาให้รีวิวนั่นเองแล้วกันนะครับอ่ะพูดกันไปเยอะนะครับตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร event limited นะครับอย่างที่เห็นเลยมันจะขึ้นคำว่า limited ตรงนี้นะครับก็หมดอีเวนต์ไปแล้วจะหาไม่ได้นั่นเองครับการที่จะหาได้จะต้อง trade จากคนอื่นเท่านั้นนั่นเองนะครับก็แนะนำว่าให้หาไว้ก่อนเป็นตัวละครที่ดีแล้วก็เรียกว่าเป็นตัวละคร New Game ละกันนะครับไม่ใช่ New Game หรอกไม่ใช่คำว่า new ไม่ใช่คำว่าเกมใหม่เนาะเรียกว่าเป็นตัว gen ใหม่ละกันนะครับเพราะว่าพอเกมเปิดมาได้ผ่านไป1ปีตัวละครหลายๆตัวเนี่ย damage up มาสูงมากนะครับเรียกได้ว่าเก่งกว่าตัวเก่าหลายโขเลยนั่นเองอะเนาะก็คือถ้าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องหาตัวละครเก่าๆแล้วนะครับอันนี้ผมแนะนำอย่างนี้นะคือเข้าใจเลยว่าตัวเก่ามันเป็น meta อย่างกัตอย่างไออย่างเงี้ยใช่ครับเป็น meta แต่คุณต้องหา unique คุณจำคำนี้ดีๆนะครับคุณต้องหา unique ถ้าคุณสุ่มมาแล้วคุณไม่มี unique มันกากครับมันเล่นได้แค่ story แค่นั้นด่านอื่นเล่นได้ครับแต่มันไม่เก่งคุณเข้าใจปะผมเข้าใจแล้วว่าทุกคนอยากให้ตัวละครมันเก่งหมายความว่าคุณต้องพร้อมที่จะมี unique นะครับหมายความว่าหาตัวละครธรรมดาธรรมดาตรงนี้ไปก่อน damage ไม่มี unique ก็เก่งกว่าตัวละครเหล่านั้นแล้วนั่นเองแล้วกันนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยฮะตัวนี้เนี่ยการหาหลักๆแล้วเนี่ยมันจะหาจากอีเวนต์เนี่ยแหละครับก็ลงประตู50 wave นะครับก็ต้องผ่านนะย้ำว่าต้องผ่านนะครับแล้วก็จะมีโอกาสได้ประตูครับซึ่งในประตูนี้มันก็จะมีประตูที่ drop เป็นของตัวสักยมุนีด้วยแล้วก็ตัวละครของ Dark Mage ตัวนี้นะครับก็แนะนำว่าให้ลงกันไปนะครับเล่นเลยจะเล่นคนเดียวเล่นกับเพื่อนก็ได้โดยการเล่นเนี่ย มันจะมีโหมดที่เรียกว่า Find Match อยู่นั่นเองครับก็คือคุณจะสามารถไปสุ่มหาคนอีก4คนหรือ6คนในนี้ได้เลยครับซึ่งเป็นโหมดที่ดีมากๆสำหรับคนที่เล่นคนเดียวหรือว่าไม่มีเพื่อนเล่นนั่นเองนะครับหรือว่าการเล่นโซโล่ก็สามารถเล่นที่ Play Here แล้วก็เข้าตรงนี้ได้เลยนะครับก็แนะนำไว้เข้าที่เซิร์ฟวีคุณจะได้ไม่โดนใครมาแจมห้องนั่นเองนะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะหาซิดนะครับก็สามารถหาได้ที่นี่แล้วก็ของฮาโลวีนนะครับที่ได้มาที่เป็น candy ก็สามารถมาซื้อในนี้ได้เช่นกันนะครับก็ของอีโวอยู่นี่เลยนะครับแล้วก็ถ้าอยากได้อาลูคาดก็ต้องมาสุ่มในนี้เอานั่นเองเนาะอันนี้ขอพูดนอกเรื่องนิดนึงนะครับแล้วก็ของอีโวเจ้าตัวนี้เนี่ยจะอยู่ข้างหน้านะครับก็แน่นอนเลยน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเป็นของอะไรแต่เดี๋ยวจะพาไปดูแล้วกันเพราะหลายๆคนเนี่ยอาจจะกรอคลิปหรือว่า อาจจะไม่ดูเลยแล้วก็ถ้ามาดูคลิปนี้ที่รีวิวเนี่ยก็น่าจะรู้ได้ว่าตัวละครมัน evo จากไหนนั่นเองนะครับก็คืออันนี้เลยนั่นเองนะครับอันนี้นะไม่ใช่อันนี้นะอันนี้มันของฟรีเลนนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ครับรู้กันเยอะพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงนะครับรีวิวตัวละครตัวนี้กันหน่อยว่ามันน่าหามันโหดหรือเปล่าถ้าได้มาเนี่ยมันดีไหมหรือว่ามันต้องมี buff อะไรด้วยหรือเปล่านะครับป่า let's go ครับด่านที่ผมจะรีวิวเนี่ยผมขออนุญาตไปรีวิวเป็นด่านของ <coughs> เอเลี่ยนละกันนะครับขออนุญาตไปรีวิวด่านเอเลี่ยนเนาะเพราะว่าด่านเอเลี่ยนเนี่ยมอนมันเยอะจริงไวจริงและบ้านก็แตกไวด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวจะไปรีวิวด่านนี้ครับป่ะ let's go ลุยเลยครับ เรามาเริ่มรีวิวตัวละครอย่าง Dark Mage หรือว่าจูดาสกันเลยแล้วกันนะครับถ้าผมบอกชื่อผิดไปไงขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าจำชื่อตัวละครมันไม่ได้ด้วยนะครับแล้วก็ไม่เคยดู Anime เรื่องนี้ด้วยนะครับขออภัยจริงๆนะครับตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครไฮบริดนะครับวางพื้นได้แล้วก็วางแอร์ได้เช่นกันนะครับก็คือเลือกวางเลยซึ่งเป็นตัวละครที่ดีนะตัวละครที่วางไฮบริดเนี่ยมันสามารถตีแอร์ได้ตั้งแต่ต้นเลยนั่นเองแล้วกันนะครับนั่นคือข้อดีของตัวละครนี้นั่นเองนะครับแล้วตัวละครตัวนี้เนี่ยวางได้กี่ตัวเรามาดูกันนะฮะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวผมไปวางไหนตัวว่าอ๋อวางข้างหลังเอาไปวางกันบ้านมาเมื่อกี้ <laughs> คือด่านโจโจ้มันค่อนข้างยากค่อนข้างตึงมือนะครับ ตามนั้น มา ตัวละครเนี่ยวางได้ทั้งหมด3ตัวที่เราเห็นนะครับโดยขั้นแรกของตัวละครเนี่ยนะครับมันจะตีเป็นแบบนี้เลยเป็นแสงๆแล้วก็จะเป็นน้ำแข็งออกมานะครับอย่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ เหมือนมันจะแย่งตีกันนะครับแต่ให้ดูฮิตเอาละกันนะอุ้ยไม่เห็นเลข damage เดี๋ยวผมเปิดเลข damage ก่อนละกันนะครับนี่เลย เหมือนบอสเหมือนมอนจะหลุดหรือเปล่าไม่รู้นะแต่เราเอาไปก่อนไม่น่าหลุดหรอกนะครับแสนกว่าเดี๋ยวรีฟ้าข้างหลังเราจัดการได้แล้วปรับเป็น last แล้วกันนะครับการโจมตีเนี่ยมันจะประมาณ2ฮิตนะครับ1 2เห็นป่ะเห็นเลข damage น้องตีประมาณ2ฮิตนั่นเองนะครับเราอัปเกรดต่อเลยนะครับอัปเกรดขั้นที่1เนี่ยจะ damage นะครับ29,000นะครับ cooldown เท่าเดิมระยะเพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นที่2จะท่าเป็น Thunder Lance มานั่นเองหรือว่าหอกสายฟ้านั่นเองอะเนาะ damage ก็จาก 29,000 กลายเป็น 58,000 เลยอัปเกรดแค่ขั้นที่2นะ damage กระโดดมากๆยิ่งถ้าคุณมี buff ทองหรือว่า buff รุ้งหรือว่า buff อะไรก็แล้วแต่ที่เพิ่ม damage ได้เนี่ยเดือดๆเลยนะครับและยิ่งถ้าปลด limit break ให้ตัวนี้อีกก็จะเพิ่มอีก 5% ถ้าปลดทั้งทีมไปก็ 30% นั่นเองนะครับก็ทำคลิปไว้แล้วสำหรับข้อมูลเรื่อง limit break นะครับลองไปดูเพิ่มเติมได้นะเพื่อที่จะทำให้ ID ของเรานั้นโหดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะดูกันต่อเลยครับอัปเกรดกันต่อไปครับเป็น Lance นะครับหรือว่า Thunder Lance นั่นเองจาก2ฮิตเนี่ยจะกลายเป็นตี1ฮิตนั่นเองเนาะก็ถือว่าไก่กากเลยแต่ว่าแน่นอนครับพอเราเล่นหลายตัวละครเนี่ยมันมีตัวตัดโล่มีตัวนู่นนี่อยู่แล้วซึ่งตัวละครที่ตี6วิเนี่ยถือว่าไม่แย่แล้วนะครับถ้าทำ stat ดีๆเนี่ยตีเร็วกว่านี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับตามนั้นเลยเนาะวงโจมตีก็ใหญ่ขึ้นด้วยไม่แย่เลยนะครับมาลุยกันต่อเลยนะครับอัปเกรดขั้นที่3นะครับจาก 50,000เป็น 80,000 เนาะ cooldown ก็ลดลงประมาณ 0.4 หน่วยนะครับประมาณนั้นแล้วก็อัปเกรดขั้นที่4ครับจะได้ท่าเป็น Ice Dragon นะครับหรือว่ามังกรน้ำแข็งเข้ามาครับจาก damage 80,000 เนี่ยกระโดดพุ่งทะยานไปเป็น 129,000 เลยนะครับถือว่าเยอะมากๆนั่นเองอะเนาะ นะครับแล้วก็ cooldown เนี่ยอาจจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับจาก 5.6 เป็น 7 นะครับก็ถือว่าสูงแหละ <coughs> ตามนั้นแต่ก็ถ้าอย่างที่บอกถ้าได้ buff ดีมามันก็จะเร็วแล้วก็ได้ stat มาดีก็ตีเร็วอยู่แล้วนะครับแล้วตรงนี้เลยไม่ได้แบบน่าเป็นห่วงอะไรมากนะครับ พอเกรดขั้นนี้นะครับมันก็จะเป็นแบบ dragon นะ dragon ice ก็คือแบบเหมือนเป็นลมปราณมังกรน้ำคงน้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นพายุออกไปนะตีเป็น3ทางแต่จริงๆก็คือรูปแบบการโจมตีแบบกรวยหรือว่าโคลนนั่นเองนะเนาะแค่นี้เลยอย่างที่เห็นนะครับก็จะตีประมาณ 2-3 ฮิตนะครับจากเลขมอนที่ขึ้นนั่นเองเนาะ ประมาณนั้นฮะ3ฮิตนะโอเคไหม โอเคนะครับต่อมาครับอัปเกรดขั้นที่5นะครับจาก damage 120,000เนี่ยเป็น170,000เลยนะครับกระโดดขึ้นเยอะแล้วก็ cooldown ลดลงมา 0.5 หน่วยครับแล้วต่อมาครับอัปเกรดขั้นที่5นะครับไอ้ขั้นที่6เลยนะครับก็จะเป็น 250,000เห็นป่ะ damage กระโดดมากถึงแม้ว่าจะอัพตั้ง 15,000นะครับแต่ว่า damage มันกระโดดอันนี้ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีหลายๆตัวเนี่ยอัพแพงแต่ว่า damage ไม่ได้กระโดดมากนั่นเองนะครับอันนี้ถือว่าเป็นตัวละครที่เก่งนะแต่ว่าพอมันเป็นรูปแบบกลวยเนี่ยรูปแบบการโจมตีก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอัปเกรดขั้นที่6นะครับจะได้ท่าเป็น Black Rain มาหรือว่าฝนดำนั่นเองเนาะก็แน่นอนครับต้อง EVO ก่อนถึงได้ท่านี้นะครับจาก 250,000เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 300,000 เลยนะครับแต่ว่า cooldown เนี่ยเพิ่มขึ้น2เท่าเช่นกันนะครับแล้วก็ระยะการโจมตีเพิ่มขึ้นก็ประมาณ6หน่วยนั่นเองนะก็คือกว้างขึ้นแล้วเรารู้ได้เลยครับว่าเกมนี้เนี่ยถ้าการโจมตีนะครับโจมตีช้าเลยแน่นอนมันคือ Full AOE นั่นเองครับ แบบนี้ นี่ดูดิโอ้อย่างเท่นะฮะเท่ป่ะเท่ป่ะเท่ป่ะออกให้ดูห่างๆนะฮะเท่ป่ะ นี่แล้วโอ้โหแล้วเราเลือกด่านมาดีด้วยนะครับด่านโจโจ้ที่แบบว่าเป็นสภาพอากาศนะครับด่านนาซาเนาะใช่ไหมแหลมคานาวอรัลใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนี่ดูดิ มีแบบมีค้างคาวมีอะไรออกมาด้วยนะฮะ ไงเดือด นะฮะประมาณนี้นะครับชอบไหมไม่รู้นะฮะแต่ว่าผมว่ามันก็เท่ดีนะครับ เป็นไง เปรี้ยง2 3ประมาณ3ฮิตนะครับถ้าไม่ตายดีก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะผมมองว่ามันคือไอเซนรุ่นยุคบุกเบิกที่สามารถตีตั้งแต่ต้นเลยอะไรอย่างนี้ นะครับ damage ไม่แย่เลยนะครับแล้วก็อัปเกรดขั้นสุดท้ายเนี่ยนะครับอัปเกรด8จะ cooldown อยู่ที่12วินาทีนะครับก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับสำหรับตัวละครสาย Full AOE นะครับแล้วก็แน่นอนฮะ damage อยู่ที่ 380,000 นั่นเองครับณตอนนี้เราตัวละครอยู่ที่85ใช่ไหมครับถ้าขึ้นเลเวล100เนี่ยอาจจะมีเหยียบ 400,000 ได้ก็เป็นไปได้นะครับประมาณนี้เลยนะแล้วก็ถ้าเราเนี่ยเอาตัวละครลีฟ้านะครับมาช่วย buff ร้อยให้มันหน่อยละกันนะครับนี่เลยเดี๋ยวผมจะ buff ร้อยให้ดูนะครับว่า damage ก็แน่นอน buff ร้อยก็คือคูณ2แหละไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ แบบนี้เลย damage ก็จะกลายเป็น 700,000 ครับแล้วถ้าคุณมี buff กีฟิตด้วยก็จะคูณเข้าไปอีกก็จะประมาณเท่าไหร่นะ140,000ป่ะผมไม่รู้มันคิดคำนวณยังไงนะแต่น่าจะเป็นแสนเอ้ยเป็น1,400,000โทษทีนะที่พูดถึง140,000นะประมาณนี้ก็ได้ประมาณ1,400,000สำหรับตัวละครที่ไม่มี unique เลยนะครับแล้วก็ถ้ามี unique ก็จะเดือดเข้าไปอีกนั่นเองแล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับตัวละครตัวนี้เนี่ยผมมองว่าเล่นง่ายกว่าศากยมุนีเยอะไม่จำเป็นต้องไปนั่งปรับคันว่าเฮ้ยจะเป็นเลือดไหลเป็นตีธรรมดาหรือจะเป็นตีแอร์ที่เป็นทรงทางตรงอะไรเงี้ยผมค่อนข้างเชียร์ตัวนี้มากกว่าเพราะมันเล่นง่ายถึงแม้ว่ามันจะตีช้าเป็น Full AOE นะครับแต่ว่าตั้งอัพเนี่ยพอๆกับศากยมุนีเลยแต่ว่าศากยมุนีเนี่ยต้องอัพถึงขั้นที่3นะครับมันถึงจะตีแอร์ได้หรือไม่ก็ต้องแบบปรับรูปแบบการโจมตีครับแล้วก็ศากยมุนีเนี่ยมันไม่ได้เหมาะกับ unique ขนาดนั้นนะครับจากมุมมองที่ผมมองนะมันเหมาะกับการเป็นตัว support มากกว่าแต่ถ้าคุณได้ unique มาไม่ต้องรีครับมันคือตัว damage แต่เป็น damage ที่ รู้สึกว่าจะง่อยๆไปหน่อยนะมันไม่ได้เก่งขนาดเพราะตัวละครมันตีฮิตเดียวด้วยถ้าแบบว่าคุณเพิ่งเล่นแล้วคุณได้ตัวละครมันมามันก็จะดูง่อยๆไปเลยยิ่งถ้าคุณเจอด่านที่มีโล่มีอะไรเงี้ยผมบอกเลยนะครับว่าสักยมุนีมันจะเป็นตัวละครที่กากมากๆนะครับเพราะคุณไม่มีตัวละครช่วยตัดโล่ไม่มีอะไรเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่ตัวละครตัวตีฮิตเดียวจะกากนะครับแต่ว่าคนที่เล่นมานานแล้วหรือว่าคนที่หาตัวละครครบตัวละครที่มีตัวตีฮิตบ่อยๆง่ายๆเอาตัว legendary มาตีเอาตัวอะไรก็ตามที่มันฮิตบ่อยๆเนี่ยคือเอาไปกลบลดช่องที่ตัวละครมันไม่มีเนี่ยมันจะเล่นง่ายนั่นเองครับอย่างตัวเนี้ย มันตีช้าใช่ไหมครับตัวละครที่ช่วยได้ก็เป็นตัว buff นั่นเองครับพอตี buff เนี่ยมันก็จะตีแรงขึ้นหรือมันก็เอาตัว slow มาช่วยนั่นเองครับตัวละครอัปเดตใหม่ก็จะมีอย่างโมเน่นั่นเองนะน้องนกนะครับจากเรื่อง Onepiece นั่นเองก็สามารถช่วย slow ได้ก็เอามาเล่นคู่กับตัวนี้ได้ด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับเพื่อทำให้ตัวละครนั้นสามารถโจมตี monster ที่ในวงได้อย่างตลอดเวลานั่นเองครับทำให้มันไม่หลุดวงง่ายๆอ่ะมันทำให้ตัวละครที่ตีช้าก็ตีมันได้เรื่อยๆอะไรอย่างงี้ครับคืออยู่ในวงนานขึ้นทำ damage ได้นานมากยิ่งขึ้นนั่นเองแล้วกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับนี่คือตัวละครอย่าง Dark Mage นะครับหรือว่า จูรานเจรานอะไรนะจูดาสใช่ไหมนะครับประมาณนี้นะครับก็ถือเป็นหนึ่งตัวละครที่เก่งนะสำหรับผมแต่ว่ามันก็เป็นแค่ตัว damage อ่ะเพิ่งผมคิดว่าอันเนี้ยเขากลับมามีแค่ตัว damage จริงๆเก่งจริงๆเนี่ยผมว่ามันมีหลายตัวที่เก่งกว่านี้นะครับแต่ว่าเข้าใจแหละผู้เล่นมือใหม่ผมแนะนำให้หาตัวใหม่นะครับส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยมีไปจะสุ่ม buff ก็ได้ไม่สุ่ม buff ก็ได้สำหรับผมถ้าผมได้มาผมก็คงไม่สุ่ม buff นะเพราะว่าผมยังรู้สึกว่ามันก็เป็นแค่เพียงตัว damage สุดท้ายตัว damage ธรรมดาเนี่ยมันจะตกลงไปตัวละครที่เก่งในเกม AA จริงๆจะเป็นตัวละครที่มีความสามารถเฉพาะทางแบบแปลกๆเลยนะครับแบบแปลกๆเลยอย่างเช่นเฮ้ยตัวนี้มัน slow และ slow ได้นานกว่าตัวนี้มันมี buff damage ตัวนี้มันตีติดสถานะตัวนี้มันมีตีติด death นู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยพวกตัวที่มีความสามารถจะเก่งกับตัวละครที่เป็นสาย damage ธรรมดาธรรมดานั่นเองครับแต่ถามว่าตัวนี้พวกนี้กากไหมมันไม่ได้กากนะคือผมแค่มองหาตัวละครที่มันใช้ได้นานและใช้ได้ยาวมากกว่านั่นเองแล้วกันครับซึ่ง AA ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเขากลับมาแล้วเขาจะอยู่ได้นานไหมเขาจะสู้เกมอื่นได้หรือเปล่านะครับเรื่องนี้มันตอบยากมากๆเลยครับเราก็ต้องดูต่อไปเรื่อยๆเนาะว่าเขาจะยังคงเป็นโนหนึ่งของเกม Tower Defense ได้อยู่หรือเปล่า เพราะตอนนี้สำหรับผมเรื่อง Quality of Life เนี่ยมันยังสู้ map อื่นๆยังไม่ได้นั่นเองแล้วกันนะครับ แต่ว่าโดย gameplay เนี่ยพอเล่นไปเรื่อยๆผมรู้สึกว่ามันจับแล้วมันสนุกอ่ะ ไม่รู้ยังไงนะ แต่คือเรียกได้ว่าจับมันทั้งวันไม่มีเบื่อนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้มีพวกแบบพวก hotkey พวกอะไรงี้ให้เราจับนะ แต่ว่าพอเล่นไปเรื่อยๆ มันรู้สึกว่าความทรงจำความสนุกที่เกมมันเคยมีมาให้มันไม่ได้ลดลงหายไปเลยนั่นเองครับ ก็อาจจะเป็นแบบเล็กๆน้อยๆกับการ remodel นะครับ เรามองข้ามเรื่องนั้นได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาแล้วกันครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับจูดาสแล้วก็ขอบคุณน้องพีรัชชัยด้วยนะครับที่เอาตัวละครมาให้รีวิวนะครับแล้วก็ขอโทษน้องก่อนหน้านี้ด้วยนะครับที่เอาตัวละครมารีวิวแล้วพี่ลืมอัดเสียงลงไปก็คือพูดแล้วแหละพูดหมดแล้วนะครับแต่ว่าเสียงมันไม่บันทึกลงไปนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับก็เลยต้องขอ ID น้องคนใหม่ไม่อยากทักไปก็คือรู้สึกว่าเกรงใจนะครับนะโอเคป่ะเจอกันนะครับในคลิปหน้านะครับนี่คือคลิปรีวิวตัวละครของจูดาสนั่นเองครับเป็นตัวละครเก่งนะครับน่าหาครับเล่นง่ายด้วยนะครับประมาณนี้ครับเหมาะกับมือใหม่ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะสวัสดีครับ